สวัสดีครับ ผมนายเศรษฐวุฒิ บุเพชรนะครับ วันนี้จะมาทำ
กลับแล้วเจอกัน
การบ้านนะครับ FlowChart กับภาษา C นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมาหมา หมาหมา ไอ้นี่นี่นี่ กูก็นึกว่า ไปไหนไม่ทำอ่ะไม่ทำอะไรเล่นเกม
ไปขับมาแล้วมันขึ้นแล้วเพราะบ้านโคตรดัง
บาร์เซโลนา
เดี๋ยวขึ้นบ้าน
เฮ้ยกูไม่ได้ทำกูไม่ได้โทรขอบอก
อยากจะแบบ
ล้อตัว
เรื่อง
เฮ้ย กูนั่งกูนั่งกูนั่งดูมันขับอยู่กูไม่ได้ทำทำไมลองล้อตัว
เฮ้ยมันเพิ่งล้าง
เฮ้ยปากมันติดอยู่แล้วเมื่อกี้กูแค่ทำให้มันแน่นขึ้น
ถ้าอ่านผิดไหม
ต้องตอบ แล้วลงซัมเมอร์ไม่สามตัวเลย
ลองไปอ่านดูก่อนว่าเทนอะไรมันใช้แบบไหน
อยากควาย
ลองดูก่อน
ไอ้เหี้ยกูลองแล้ว
จะให้กูติวให้ไหม
ภาษาอังกฤษนี่คือวิชาต้องใช้ดวงล้วน
เอาไง
ๆบอกให้ทีอะเดี๋ยวดรอปไม่ดรอป ไม่ได้ดรอปยี่เบสดรอป ได้เอฟมันก็ไม่คุ้มเลยเหี้ย
จะทำไม่ได้
ได้ดีมันก็สุดอยู่ดีนะ
ละ
คือดูดี มีคะแนนที่เพิ่ม
ละ
เอฟมันสูงไปห้าสิบ
ละ
เก่งจริงเอฟเหมือนจริงนะ ไม่เป็นไร มึงจำหมักได้ดีอ่ะ โอ้ยเคนี่ ใครไม่ได้ใครไม่ผ่านไม่เสียใจหรอกไอ้เคผ่านนี่แบบ
คนถาม
อะไร ทุกอย่างกูดีหมด เห็นกูดีกว่าไอ้เคด้วย เสียเนี่ยกูแพ้มันตรงเอฟ แค่นั้นแหละ เออได้นั่นด้วย ได้นั่นด้วยได้สี่บวก แต่ที่ต้องได้กูคิดว่าต่ำสุดน่าต้องมีบวกแน่
ใช่เราได้
ได้สี่บวก
เราได้สี่บวกได้
โอ้ยกูทำอะไรผิดวะ
ว่าจาก
แต่กูแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยแน่
ว่าจะลงคะแนน
ต้องแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยแน่ หรือเปล่า สายก็ไม่เป็นสายเท่าไหร่ แต่ไอ้เคนี่มาตรงตลอด หน้าหน้าตลอดเห็นตลอดหน้า หน้าตลอดตลอด โอ้ใช่ มันเสียไปแล้ว มันกลับมาไม่ได้
ซื้อมิกตัวใหม่อะ ซื้อมิกตัวใหม่หน้าข้างหน้าสวยนะข้างหลังไม่ค่อยสวย
ชอบตัวเก่า
มันทำทรงสปอร์ตอะ
ผมชอบซิตี้ ซิตี้ตัวเก่า
ที่มัน
เมือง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 แคบอ่ะ เมืองที่ไหนแคบวะ เมืองแต่ละเมืองใหญ่กัน
บ้านแถว บ้านแถว
โอ้ยมันแคบไหน ตกลงบ้านแถวหรือแคบ
เฮ้ย เน่ ตกใจเลย
เปล่าไม่รู้ว่าหล่นได้ไง เห็นหน้าหน้ากูนิ่งๆตลอด
รีบบอก
ไอ้หน้าถ้ากูตกใจกูจะ
รีบ เห็นรีบบอกแล้วเอาตา
แหมอะไรอย่างเงี้ยเลย
มึงบ้าแล้วเลยห่างตากูเห็น
เอ้ย ก็กินยากูมียามาแล้วเนี่ย เอ้าทำไมเฮียกูรับหน้าที่แทนนะ แต่ก็ยังเนียน
โคตรบ้าไป ตก
อะไร มึงก็มึงก็ถามกูเป็นอะไรเออเป็นอะไร มาเลย
เป็นไร
มึงเป็นอะไรกูกลับมา
เป็นไร ที่อะไรกันมา ฮะ
เปล่าเลยนะ เขาขึ้นมาดาดฟ้าเลยนะ เออกูจะถามมึงนะมึงทำไม ถึงชอบขึ้นไปดาดฟ้า เบื่อเบื่อ
เมื่อไหร่
มันก็มีทุกคนเนี่ยเออเบื่อ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
อยู่ๆก็รู้สึกเบื่อ
เมื่อไหร่
อยู่ๆก็นี่ อยู่ๆก็แบบ เออ อันนี้มันเหมือนจะดีขึ้นมาเลย วันหนึ่งก็แบบเออมันก็แบบ เออ
มัน
ไปกินนั่งเลยเนี่ยก็อย่างเงี้ยที่กูชอบกินง่าย ไม่เจอแค่ ไม่ชอบกินเลย ปวดขี้ว่ะ
ที่แบบ
ที่มากเลยไม่รู้ไม่ใช่
กอยอข้างมึง
ตรงนี้เนี่ย
อืมตรงเสาว่า
มันเป็นซองเล็กเนี่ย
อืม เสาเกี่ยวบนห้องมาขวดมันของเขาคนแบบอะ
ไม่ยามไปไหน ประมาณ คือพรุ่งนี้ต้องมาแล้วเลยมันทุ่มนึงแล้วนะ เราจำจำได้
ตัวบอกตังค์เหรอ
ไม่เกินสามทุ่ม ไม่เกินสามทุ่มเลย เดินไปสามทุ่มไป
คุณเก่าแล้ว
ประมาณสามก็สามทุ่มก็
สามทุ่ม มันเริ่มดึกแล้ว
ก็สามทุ่มเริ่ม
มันเริ่มดึก และ ขับรถ อืม
ก็ก็ยังไม่สอบเสร็จแล้ว
รู้ละ
ต้องกลับมาอ่าน
อะไร
มันน้อยทำข้อเขียนไม่ได้ทำข้อสอบไม่ได้
ไม่ใช่
เออพวกองค์ประวัติอะ
กูไม่ได้จดเลยประวัติ ในสมุดไม่มีอะไร
ป๋า
ไม่ได้จด
ป๋าจดตลอด
จดอะไรไม่ได้จดอะไรเลย
กูนั่งข้างไอ้โบ ไอ้โบไม่จดอะไรเลยไอ้โบนั่งเล่นเกมไพ่ ตอนนั้นเคาน์เตอร์ไปลงก็ลงเล่นไม่ได้
ก็กูเล่นได้ก็กูเล่นได้
เคาน์เตอร์
อืม